หลังจากที่ประเทศไทยได้เข้าร่วมโครงการโอลิมปิกวิชาการเป็นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2532 ตลอดระยะเวลา 1 ทศวรรษแรกต้องบอกเลยครับว่าผลการแข่งขันยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้
เราไม่สามารถจะสู้กับประเทศอื่นๆได้ หลักสูตรของเราค่อนข้างจะ เก่าไม่ทันโลก เป็นหลักสูตรที่ต่ำกว่าระดับสากล เราก็สอนเฉพาะเนื้อหาสาระ แต่ที่สำคัญวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ด้วยการท่องจำแต่เป็นการเข้าใจและนำไปใช้ประโยชน์ฉะนั้นบางวิชาเราก็พอไหว บางวิชาต้องอาศัยความเข้าใจและเอาไปประยุกต์ใช้ได้ ส่วนนี้เนี่ยการศึกษาไทยสู้ไม่ได้
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จึงมีรับสั่งให้จัดตั้งมูลนิธิสอวน.ขึ้น ทำหน้าที่ประสานงานและให้การสนับสนุนการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการเพื่อให้ได้ผลที่ดีขึ้นรวมทั้งพัฒนามาตรฐานคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ศึกษาของเด็กไทยไปพร้อมๆกัน
นับตั้งแต่มูลนิธิจัดตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2542 นะครับก็ได้มีการประสานงานร่วมกับมหาวิทยาลัยของรัฐทั่วประเทศมาช่วยเตรียมความพร้อมให้เด็กนักเรียนที่จะไปแข่งขันทำการอบรมค่ายหนึ่งเป็นเนื้อหาเบื้องต้นเมื่อทำการอบรมไปแล้วก็จะมีการสอบวัดผลเพื่อที่จะกลั่นกรองเด็กที่มีความพร้อมไปเข้าค่าย2ซึ่งจะมีเนื้อหาลึกซึ้งมากกว่าที่เราเรียนในหลักสูตรม.ปลาย
หลักสูตรที่ใช้อบรมให้แก่นักเรียนในค่ายทั้งสองจะมีเนื้อหาสาระตามที่ใช้ในการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการซึ่งจะครอบคลุมทั้งหลักสูตรในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายไปจนถึงปี 2 ของระดับมหาวิทยาลัยโดยจะสอนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ
หลังจากอบรมค่าย2ไปแล้วเนี่ยนะคะ แต่ละศูนย์ก็จะทำการคัดเลือกนักเรียนของตนเองค่ะ ด้วยข้อสอบที่ออกโดยอาจารย์ของแต่ละศูนย์เพื่อคัดเลือกผู้แทนของโรงเรียนเองเข้าสู่การแข่งขันระดับชาติค่ะ ก็จะมีแข่งขันในภาคทฤษฎี แล้วก็การแข่งขันในภาคปฏิบัติ คนที่มีความสามารถสูงที่สุดจะเข้าสู่รอบต่อไป
จากนั้นสำหรับ 5 สาขาวิชาหลักก็จะคัดไปอบรมเข้มต่อในค่ายสสวท.เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนขั้นสุดท้ายไปแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศ ทั้งนี้ในบางวิชาเมื่อผ่านการแข่งขันระดับชาติจะส่งไปแข่งระหว่างประเทศเลย
การแข่งขันระดับชาติเนี่ยเปิดโอกาสให้เด็กจากศูนย์ต่างๆทั่วประเทศเข้ามาใช้กระบวนการเช่นเดียวกับการแข่งขันระดับนานาชาติมันเด็กถึงแม้ไม่ได้ไปแข่งขันระดับนานาชาติเนี่ยก็จะได้มีโอกาสที่จะมาทดสอบตัวเองเป็นกระบวนการที่พัฒนาศักยภาพและก็เป็นการพัฒนาในเรื่องของกระบวนการการเรียนรู้ในศาสตร์ของวิชาต่างๆเหล่านี้
ประโยชน์ที่ได้รับจากค่ายสอวนนะคะ คือ ความรู้ที่ไม่มีอยู่ในห้องเรียนทั่วไปค่ะ เพราะว่าในระดับโอลิมปิกแล้วก็จะเน้นการคิดวิเคราะห์ แล้วก็มีเนื้อหาเพิ่มเติมที่เราเรียนรู้ได้ค่ะจากค่ายสอวนค่ะ
สอวนเป็นค่ายที่แบบเหมือนเราได้อยู่แบบอยู่ด้วยกันแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันเราก็จะได้เพื่อนมาหลายๆคนครับเพื่อนหลายๆคนของผมในตอนนี้ก็รู้จักมาจากการเข้าค่ายสอวนด้วยครับ
ผู้ที่เข้าอบรมในค่ายโอลิมปิกวิชาการ แม้ไม่ได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันโอลิมปิกวิชาการ แต่ก็จะได้รับสาระประโยชน์และประสบการณ์มากมาย ที่จะช่วยยกระดับความรู้ความสามารถ ทั้งยังช่วยยืนยันความสนใจในวิชาคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ของแต่ละคน เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาต่อทั้งในปัจจุบันและในอนาคต สนใจเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการมูลนิธิสอวน สอบถามรายละเอียดได้จากฝ่ายแนะแนวการศึกษาในโรงเรียนของน้องๆนะครับ สวัสดีครับ